เอาอีกไหมพ่อ โอเคข้าวเหนียวกินแล้วจะหลับเวลาทำงานพ่อแล้วหมู อ่ะเอาแต่หมูใช่ไหม
I think more, maybe.
สองชิ้นเหรอ
Little more.
เอาให้หมดเนี่ย
Ska jag ha nu?
โอเคในห่อข้าวอีพอจากพรุ่งนี้
Yes.
ไม่เอาลาบ นี่นึ่งข้าวเหนียวดำจ้ะทุกคน ผสมกับ ข้าวเหนียวดำผสมกับข้าวเหนียวขาว เพราะว่าถ้าเป็นข้าวข้าวก่ำเลยเนี่ยมันจะไม่ติดกันจ้ะมันจะไม่เหนียวมันไม่เหมือนสมัยที่เราเป็น เป็นเด็กนะข้าวก่ำนี่จะติดมือสวยมาก แต่ตอนนี้ข้าวก่ำอ่ะ ไม่ไม่ไม่เหนียวแล้วต้องมาผสมกับข้าวขาวจ้ะ <laughs> อันนี้ข้าวดำ ข้าวดำข้าวก่ำ ทำแบบนี้เพื่อเอาไอความร้อนออกข้าวจะได้ไม่แฉะแล้วก็จะเหนียว จะเหนียวนานทุกคน นี่ ถ้าใส่กระติบเลยอ่ะ ที่นี่เมืองหนาวใช่ไหมทุกคนถ้าเอาออกจากหวดนึ่งข้าวแล้วใส่กระติบเลยเนี่ย ข้าวมันจะแข็งมันจะแฉะแล้วมันจะแข็งถ้าทำถ้าไล่ไอไอความร้อนออกอย่างเงี้ย ข้าวจะนุ่มแล้วอยู่ได้นานมากทุกคน นี่คือเคล็ดลับรับรับรับตือ เนี่ยใส่ไป ใส่เขาใส่เขาเขาว่า กระติบน้อยๆจากทุกคนเราก็มีกระติบไงหนึ่งกระติบจ้ะนี่ตามที่เห็นบ่อยๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวแบ่ง ปั่นแค่นี้นุ่มๆกับกินบ่เบิดดอกจ้ะเนี่ย <laughs> ปั่นหน่อยๆ กินข้าวเหนียวอ่ะมันอิ่มเร็วจ้ะ นี่ได้แล้ว ก็อันนี้ก็ ใส่กระติบไงเข้ากัน เห็นบ่ทุกคนเห็นบ่นอเห็นบ่นอ ประมาณนี้เนาะ จ้าทุกคนสิเฮ็ด หมูย่างกระทะเนาะจ้ะ ใส่เกลือพริกไทยแล้วก็ซอสหอยจ้ะนี่สามอย่าง แล้วก็มักทิ้งไว้แล้วก็เอามาดาดกระทะ <laughs> บ่แม่นดาดจ้ะเอามาย่างในกระทะคือเก่าจ้ะทุกคน เฮ็ดหมูย่างกระทะเนาะ หมูย่างกระทะ นี่ก็ได้อีกหนึ่งชิ้นวะ ย่างไป ได้เลยจ้าหมูย่างกระทะนี่ สวยๆเลยเดี๋ยวเราเอาไปหั่นเนาะจ้ะทุกคนจ๋า หมูย่างพี่น้อง โอ้โหน่ากินเนาะ ว้าว นี่ทุกคน อืมทุกคน หั่นเป็นชิ้นๆจ้ะชิ้นน้อยชิ้นเล็กอะไรก็ว่าไปจ้ะ แบบนี้นุ่มๆมากกินกับข้าวเหนียวเนาะ ชิมได้คนละชิ้นครับลูกเพิ่มแบบเขียบเพิ่มแบบน้องอัพลูกชิมเลย
โอ้ครับ
แม่ชิมครับอ่ะ
อือฮึ
อืม ชิมครับลูก อืมบอกแม่ด้วยว่ารสชาติเป็นยังไงเพราะว่าตอนแม่หมักกับแม่ไม่ได้ชิมครับ
Oh my god. อืม
ไงครับเสร็จดีเด้อ
ชิมบาร์บีคิว
ฮะ
ชิมบาร์บีคิว
ชิมบาร์บีคิว
อือฮึ อืมแซ่บเลย
อดใจอดใจกินกับข้าวเหนียวนะลูก
Oh my god.
เสร็จดีเด้อ
ครับ
จะหั่นแบบนี้ไปจ้าทุกคน หั่นได้ให้มันได้หนึ่งคำกับข้าวเหนียวหั่นหน่อยๆจ้ะ อาหารก็เฮ็ดไปจ้ะคนกินก็กินไปจ้ะคนเฮ็ดก็เฮ็ดไปจ้ะเทื่อก็เบื่อเมนูพี่น้องจ้ะ มันสุดยอดอีหลีเด้อ
สุดยอด
เนาะเล็กเนาะ
ครับ นี่กี่ชิ้น
ไม่รู้มีกี่ชิ้นครับ เพราะว่าแม่น่ะมันชิ้นใหญ่ใช่ไหมแล้วแม่ก็หั่นครึ่งใช่ไหมมันก็ได้สองชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่อะมันได้สองชิ้นเล็ก
อืม
อืมทีนี้แม่ไม่รู้ว่าแม่ใช้กี่ชิ้นน่ะเล็กเอ้ยเท่าไหร่ก็กินไปลูก
อืม
มาให้พ่อห่อข้าวด้วย Kanske vi brukar bara den utan eller? Den här vi ska inte bita. Fett ใช่ไหม คือทุกคนทุกคนรอรออันนี้ใช่ไหมเนี่ยรอแฟตตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวจะผ่าให้ครึ่งหนึ่งโอเคปะอ้าวเลยแม่เอาเลยลูกคนละชิ้น อืม
ขอบคุณครับ
เออ
อืม
แซ่บปะ
อืม
กะ ประมาณนี้จ้าหมูย่างกระทะนะจ้าทุกคนเดี๋ยวไปเฮ็ดลาบต่อจ้ะ โอเคจ้าร่วนหมูสับไว้แล้วจ้าทุกคนนี่มา แมทธิวบอกไม่เผ็ดมากเพราะว่าเอ่อไม่กินเผ็ดเนาะเราก็ใส่พริกป่น พอไหม โอเคหนึ่งช้อนชาก็ถือว่าไม่เผ็ดนะครับลูก อันนี้ก็คือเครื่องไม่ครบแล้วจ้ะทุกคน
ใส่หมดสิ
ใส่ข้าวคั่ว
ใส่หมดสิ
สองช้อนละกันอเล็กชอบ
อืมใส่หมดสิ
<laughs> ใส่หมดเลยเหรอ
อืมข้าวคั่ว
ใส่ ผงชูรสนิดนึง
อืม นี่
นิดนึงปรุงรสไป ใส่น้ำปลา
น้ำปลาไม่ใช่น้ำปลา
ไม่ใช่น้ำปลาเป็นน้ำปลาโอเคน้ำปลา
อืม
ใส่มะนาว จิดจัดแซ่บ อืม อืมปิดฝาให้แม่เลยลูก
อืม
มะนาว
ไปเรื่อย
แค่นี้ก่อน
เราก็คน
ใช่แล้วก็คน
คน
เป็นลาบอนุบาลทุกคนเพราะว่า ลาบไม่เผ็ดเนาะ หอมแขกหัวหอมแดงอะไรก็ใส่ไปจ้า ใบมะกรูดจ้าใส่ไม่ใส่ก็ได้ แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้ะ
อืม
ต้นหอมผักชีแมทธิวใส่เยอะได้ใช่ไหมครับกินได้นะครับอเล็กด้วยใช่ไหมครับอเล็กไม่ชอบนะครับแต่ว่ากินได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้างั้นใส่หมดนะครับขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เอาช้อนมาชิมครับผมช้อนมาชิมให้แม่ครับมากินแล้วจ้ะทุกคน อ่ะพี่แม่นี่ไม่ชิมนะจ๊ะทุกคน <laughs> ชิมครับจะเอาน้ำปลาเพิ่มพริกเพิ่ม มะนาวเพิ่ม เอาไหนครับ ฮะ บรูด
Ikke snakke sterkt.
มันไม่เผ็ดดีแล้วลูก ขอมะนาวอีกหน่อย
อือฮึ
บางทีเราก็ไม่ต้องมีเผ็ดเยอะครับลูก
อยากใส่ข้าวคั่วบ่
ว่าใส่ใส่ใส่ส่วนบักในนึงแล้วสิเอาอยู่บอก
อืม
พ่อพ่อพ่อเถอะ โอเคจัดใส่จานจ้าทุกคน
อือหือ
เอาน้ำอะไรไปเลยลูกแม่เอานมถั่วเหลืองของแม่ครับลูก ได้ครับขอบคุณมาก โอ้ลาบหมูอนุบาล ลาบหมูอนุบาลทุกคนไป
ทำตำมะละกอ
ใช่ไม่ใช่ตำซั่วครับตำมะละกอ
เพราะว่าไม่มีขนมจีน
ถูกต้อง โอ้โห
อย่างนี้
ครับ
จะมีแบบนี้ อย่างนี้
มันจะได้กินบ่รักส้มตำเนี่ยเนาะ
ว้าว ครับ ทุกคนเอาอันนี้ออก อันตรงนี้ได้ ก็ถือมาแบบนี้ ก็แทะไทย ตำมะละกอฝีมือพ่อกับแม่
คือเนาะ
อย่างนี้
โอเค แต่แซ่บอยู่
ยาว
อาหารเย็นวันอาทิตย์จ้าทุกคนนี่หมูย่างกระทะ ลาบหมูอนุบาล ผักสดๆจ้าแล้วก็เมส้มตำของอีเมนะจ๊ะ มะละกอซื้อมาหนึ่งลูกตำได้สามครั้งทุกคน โอเคทักทาย
And ฝรั่ง
ฮัลโหล
Hello ฝรั่ง
ฝรั่ง in is in the house.
ฝรั่ง is in the house. The dog is outside.
This is for you.
Thank you very much.
กระติบข้าว
And I have something in?
No, nothing.
Oh, thank thank you.
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนบักยอง
โอ้โห บักหยองวัชกูดบักหยองพร้อมกระติบข้าว
Saya sebelum barang สบายดีบาเคีย
บักเขียบโอเคบักซิดาบักเขียบบักหยอง โอ้โอเคกินข้าวแลงกันจ้าทุกคนมาเด้อมาจกข้าวเหนียวกันจ้า อืม
ข้าวเหนียวสีดำ
ใช่ข้าวเหนียวสีดำค่ะ
แม่ชูมันชอบเลยโอเคชิมเลย
ชิมครับอ่ะ มันฟินเลย อ่ะ มีเหมือนกัน อ้าวโอเค
Ska så
โอเค Varsågod
Thank you.
ค่ะเดี๋ยวนะ
Oh my god.
Jag väntade på den.
I start with this.
อืมเอาเลยเอาเลย
Lap mu.
อืม
Bara ta och leta inte efter fett.
Ja, man, man
เอาครับเอา
Jag, hit,
ครับ
jag hittar dem sen.
อืม
อย่างนี้
อืม
มีนะชอบปีนิดหน่อย
อืม
först liksom.
อืมเอาตามสะดวกครับกินให้อิ่มลูก
เอาเอาพักด้วย
อืม
Ta de här.
แม่ได้ส้มตำเฉยๆแม่ก็โอเคแล้ววันเนี้ย <laughs> นี่จ้าส้มตำ
แม่รักส้มตำ
เออนานๆจะได้กินทีเพราะว่ามะละกอมันแพงนะเนาะ
อือฮึผมชอบมะละกอ
Du kan ta först.
เอาครับเนี่ยอ่ะอ่ะตักเอาลูก Pappa må vänta lite.
Jag ska ta lite kött.
Vänta på din tur.
Jag var tvungen att ta lite.
Det er ikke noe pen og under og over sånn.
อือฮึ
Nej, tycker inte jag heller faktiskt.
อืม
Kan ta lite mer Alexander på det.
เออให้ให้พ่อก่อน ยิบเอายิบเอาเพิ่นกับถวยไผถวยมันคือเก่าจ้ะเพิ่นบ่จกเธอละคำสองคำคือหมูเฮาดอกจ้ะทุกคนโอ้บักเขียบก็สิแซ่บเนาะเขียบเนาะ
ครับ
อืมกินไปลูกไปกินเลยใครตักได้แล้วกินเลยครับ
And here you see,
ไอ้เมี่ยงอะ
it's Thai taco with lap mu.
ก็ ก็ใช่ไงเมี่ยงไง
Yes.
โอ้ยพัชชิว
โอเคฉันถึงทำเหมือนพ่อ
อืมอืมอืมทำเมี่ยงลาบหมู <laughs> ขอชิมหน่อยเด้อโอ้ยพี่น้องเห็ดกับท่านได้ชิมพี่น้องจ้ะ
อืม
อืมอร่อยมากไทยเด้อทุกคนจ้ากินข้าวกินข้าวเล่นอะไรแกล้งแม่แกนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวแกล้งแม่
Det var morsan.
เมียเมียงหลับ
Naturlig debatt.
อืมเมี่ยงลาบ
เลย
เอาข้าวเหนียวมาใกล้ๆลูกอืมพี่น้องเอ้ยจกน้ำกันจ้ะอืมสีแดงวันอาทิตย์สีแดง
<laughs>
อะไรทำไมมีสีเขียว
Du menar att du gjort somtam?
พี่น้องเอ้ยอืม
Alexander make good, eh?
อืมสุดยอดบัว
ผมช่วยแม่ <laughs> ช่วยแม่ใส่มะละกอ
อืมขอลาบหน่อย
อ้าวได้
อืม เผื่อพ่อห่อข้าวด้วย
Yes. Looks like it's gonna be enough.
อร่อยมาก
อือหือ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน
อืม
We only have two months left. Two months ครับ Sånn cirka.
Summer ใช่ไหม
อือฮึ
หลับหมูหมดแล้ว
อืม กินเยอะๆพ่อ กินกับเยอะๆ กินข้าวน้อย
Yes, sure.
อืม ห่อใส่ถุงแล้วก็ผมไปโรงเรียน
ๆ เขาไม่ให้เอาไปครับ โรงเรียนไม่ให้เอาไปครับ
อืม ส้มตำแซ่บพอ
แซ่บทุกอย่าง
อืม นั่นคือ
เหรอ แอบจ้ะ
อืมครับ อืม
Big
กินข้าว
อือฮึ
เดี๋ยวสำลักข้าว
น้องชอบเล่น จะมี dessert บอก
หืม
dessert
Ja.
dessert
ไม่นะ หรือจะเอาคะแนนบอลละ
อือฮึ
อืม
เอาละอุนึงแล้วก็หั่นเป็นสี่ชิ้น
เหรอ
เอาคนละชิ้น
อ๋อ
ได้บ่
<laughs> ได้
อือฮึ
Sånn.
นานแล้วไม่ได้กินข้าวดัง
ข้าวบังเหรอ
อือฮึ
งอผักอีก อร่อยมากทุกคน
Look, se, mamma.
รับเซม
For you, for me. Ikke dårlig så her.
อืม
Ja, look, mamma. New model of Toyota. Det var bröd någonting, eller?
พ่อบอกจับอย่างนี้ไม่ได้
One, two, three, three.
กินไม่ต้องเล่น
อเล็กนั่นแหละชวนเขาเล่น เยอะตลอด ไม่มีใครได้กินข้าวเที่ยงเลยเนี่ย
ไม่มี
เมียมีแต่กินไอ
ขนมปังกับใช่
ใช่
แซ่บ
อืม
ทุกคนต้องมาชิม
อืม
Oh, very good, mamma.
อร่อยไหมพ่อ
Ja. Bravo, very good.
อืมลาบหมูอร่อยมาก กินกับกะหล่ำหน่อยจ้ะลาบหมู
อืม
อร่อยมาก Du passer på med กะหล่ำป่ะปะ
อร่อย
Ikke passe på den.
Ja.
Du passer med den prøve.
I take with paprika just.
อืม
Passar bra. Paprika passar bra.
แบบนี้
Mm. No. Mm.
ปลาชอบแกล้งอ่ะ
Mm. อร่อย
มีแก้วข้าวเหนียว
ขนาดติดตรงนี้
ติดคอ
อืมทำไมพอจังนี้
Okay. Mm.
เออฝรั่ง
Yes.
ได้ห่อข้าวใช่ไหม
Yes. Yeah.
อืม
I got it.
อันนี้เพิ่นจกไม่หรอกจ้ะนี่ข้าวเหนียวจกไม่เด้อ
Yeah.
Jag vill inte vara ner och
Och så också.
ทักเส้นเนี่ยเอาอีกไหมพ่อ
Is it
โอเคข้าวเหนียวกินกินแล้วจะหลับเวลาทำงานนะพ่อเหลือหมู
Yeah.
อ่ะเอาแต่หมูใช่ไหม
I think more, maybe.
สองชิ้นเหรอ
Little more.
เออเอาให้หมดเนี่ย
Ska du ha Tommy?
โอเคในห่อข้าวอีพอจากพรุ่งนี้ไม่เอาลาบใช่ไหมพ่อ
No, no.
โนไม่เอาลาบ
So this is very good, but not for local.
โอเคจากทุกคนมื้อนี้ก็อาหารเย็นนะจ๊ะอาหารเย็นวันอาทิตย์ก็สิเป็นแนวอีสานอีสานนิดจักหน่อยกระแสบเนาะจ้ะทุกคนจ้า
แซ่บ
ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่แวะทักทายกันด้วยจ้ามื้อนี้ผู้แสงแดดคำๆมาแสงแดดออกนะจ๊ะทุกคนบ๊ายบายด้วยจ้าฝันดี
Today it was mm,
อือ
อร่อย
อร่อยจริงๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.